ทางไม่รู้ก็ต้อง เนี่ยร้องไห้
เด็กๆวันนี้เด็กๆจะไปไหนกันนี่เร็ว
รถ
เอ๊ไปไหนกันวันนี้
เข้าป่า
วันนี้เข้าป่าเข้าป่าไปเก็บอะไรเก็บหน่อไม้
หาหน่อไม้
โอเค ไป let's go
ใช่ขาวเหรอ ขาว
ต้นอะไรนี่
แล้วต้นชูรสอะไรนั่นไง
พีเตอร์ขากลับแล้วเด็ดไปกินนะโอเคไหม ขากลับแล้วเด็ดต้นนี้ไปกิน
ต้นหวานพอ
เอ๊ะก้มไหมก้มไหม นี่ ครับ ไปไหม
โอ้โห
ครับ มาเดินเข้ามาลูก เอาเอาระวังระวังเข้ามา เดินเข้ามา เอ๊ะเดินเข้ามาเลย เอ๊ะอันนี้หักทิ้ง เอาหักไปเลยเหนียว อืม ได้แล้วหนึ่ง นี่นี่ไงหนึ่งอันเออ หนึ่งอัน มีอีกนี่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  นี่
ฟันหัวเลยใช่ไหมมึง
นี่อันนึงเถอะ ทำ ทำน้ำแทม
ปิดแล้วนะ อ๋อที่ป่าไว้เหรอ ออกไปที่หัว